เพื่อนมาบอกลาดีกว่าค่ะ
เพื่อนมาบอกลา
ใช่ค่ะเพื่อนชื่อเรื่องเพื่อนมาบอกลา
เพื่อนมาบอกลาพี่ยูริเชิญครับ
<laughs> เรื่องนี้เกิดจากสมัยเรียนช่างนะคะ เพื่อนคนเนี้ย เราเข้าไปในสถาบันเนี้ย ปีหนึ่งใหม่ๆแต่เพื่อนคนเนี้ยเราไม่เคยสนิทกันแล้วก็ คือแบบเจอหน้ากันปุ๊บเหมือนกับเราไม่ถูกกันเลย เข้าปีหนึ่งใหม่นะคะไม่ถูกกันเลย
ผู้หญิงผู้ชายครับ
คือแบบผู้ชายอะโรงเรียนนี้จะเป็น
ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายผสมกันเป็นโรงเรียนพาณิชย์นะคะ
ครับ
เทคนิคกับเทคโนรวมกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็เข้าไปสมัครเรียน ของโรงเรียนสถาบันแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ เราก็เข้าไปเจอเพื่อนคนเนี้ยเป็นผู้ชายก็อยู่แผนกเดียวกันเรียนช่างเดียวกันอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เราก็เจอผู้ชายคนเนี้ย นั่งอยู่คือแบบมาสมัครด้วยกัน กับคนอื่นแล้วเราก็เข้าไปสมัครอยู่ที่โต๊ะกลุ่มเดียวกับเขาแต่เรามองหน้าเพื่อนคนนี้ครั้งแรกคือไม่ถูกชะตากันเลย
อ่า
แล้วก็ไม่ถูกชะตากันเลยแล้วพอเราสมัครเสร็จอะไรเสร็จ ทางสถาบันเขาก็ประกาศว่า อาทิตย์หน้าให้มาจ่ายค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ค่าเล่าเรียนอะไรประมาณเนี้ยก็พอมาจังพอผ่านไป ปุ๊บอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์เนี้ยเราก็ต้องไปจ่ายค่าเล่าเรียนค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยก็เจอเพื่อนคนนี้อีก ไอ้นี่ก็มองหน้าตาแบบแปลกๆเพื่อนคนเนี้ยมองแปลกๆแบบเหมือนเราแบบไม่ชอบใจเราแบบไม่พอใจเราอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกพอเรา จ่ายค่าเล่าเรียนจ่ายอะไรค่าเทอมอะไรเสร็จปุ๊บก็คือ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ รายชื่อที่แบ่งเป็นห้องๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่พอเราจ่ายทำอะไรเสร็จปุ๊บพอตอนบ่ายเนี่ยเขาก็จะประกาศผลว่า คนที่กลุ่มเนี้ยจะอยู่ห้องอะไรห้องอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วจังหวะนี้ เราก็ไปดูรายชื่อเอ้า ไอ้นี่แม่งอยู่ห้องเดียวกับเราอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ยิ่งเกลียดเหมือนยิ่งเจอ
คือ ใช่ยิ่งเกลียดยิ่งเจอเพื่อนคนนี้ แล้วเราก็ ไม่คิดอะไรละไม่อยากแบบมีเรื่องกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอรู้ว่าจะอยู่ห้องเดียวกับเพื่อนคนเนี้ย เราก็เลยไม่ได้สนใจ พอรู้ผลปุ๊บก็ขี่รถกลับบ้านไปพอ คือรอเวลาโรงเรียนเปิดใช่ไหมคะ รอเวลาโรงเรียนเปิดพอโรงเรียนเปิด เนี่ย อีกเดือนหนึ่งก็โรงเรียนก็จะเปิดเพราะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเอกชนนะจะเปิดที่หลังเขา
ครับ
แล้วทีเนี้ย เราก็เข้าไปเรียน เข้าไป เขาเรียกอะไรนะจดรายชื่อว่า เราเข้ามาอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เจอเพื่อนคนนี้อีกเอ้าไอ้นี่มาเซ็นคือมาเซ็นชื่อต่อท้ายเราอะไรอย่างเงี้ย คือจังหวะตั้งแต่ครั้งแรกที่สมัครแล้วก็มาเจอแล้วก็มาเรียนเปิดเทอมก็มาเจอเพื่อนคนเนี้ยตลอดเลย
ดวงมันช่างสมพงษ์กันจริงๆแต่มันไม่ชอบขี้หน้ากันเลยไม่รู้สาเหตุด้วย
แล้วก็ยัน ใช่อ่ะ ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไร
ครับ
แล้วทีเนี้ย ก็หาห้องเรียนก็ดันมาเจอกันอีกเอ้าก็เราก็รู้ว่าคนเนี้ยเรียนกับเราอยู่ห้องนี้ แล้วเราก็เข้าไปนั่งหาที่นั่งคือแบบเราชอบตรงไหนก็ไปนั่งนั้น แล้วจังหวะ เพื่อนคนเนี้ยก็เข้ามาพอดีเลย ก็มานั่งต่อท้ายเราอีกเอ้า เราก็คิดในใจบอกมึงจะมานั่งต่อท้ายกูทำไมเนี่ยไม่ชอบขี้หน้ากูแต่มาต่อท้าย แบบเราคิดในใจนะแล้วเพื่อนคนนี้เขาก็ทักทายเราเขาก็ทักเราดีแหละบอก แต่พูดแบบภาษาเด็กวัยรุ่นหน่อยนะเด็กเด็กช่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บอกมึงโต๊ะนี้ว่างไหมอะไรประมาณเนี้ย
เพื่อนสนิท
บอก เออ เหมือนแบบเรียกเราเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็ไม่ชอบเราหรอก เราก็บอกว่า
เรารู้ได้ไงว่าเขาไม่ชอบเราอาจจะแบบว่าเหมือนในละครก็ได้ที่ แรกๆพระเอกนางเอกเจอกันแล้วแบบว่าไม่ถูกชะตากันเลยเกลียดกันมากแต่สุดท้ายต้องอาจจะมาลงเอยด้วย
<laughs>
happy ending ก็ได้
อะไรแค่ก็ประมาณนะแต่เขาก็แบบไม่ชอบเราเพราะว่าดูเหมือนเราแบบวางมาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วเพื่อนก็บอกว่า มึงว่างไหมโต๊ะนี้ว่างไหมเราก็บอกอ๋อไม่มีคนนั่งก็นั่งไปเลยเราก็คือเราก็กวนตีนตอบกลับเขาไปก็บอกไม่มีคนนั่งก็นั่งไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ว่าอย่างนี้
ครับ
ตอนนี้ถึงเวลา เช็คชื่อคุณครูเข้ามาแล้วก็คือเราจะจับกลุ่มกันแล้วว่าแนะนำชื่อตัวใครคนนี้ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะจับกลุ่มกันหาเพื่อนเพื่อนใหม่ในห้องเรียนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยแต่เราไม่ได้อยู่กับกลุ่มคนนี้นะไม่ได้อยู่กับเพื่อนคนที่เราไม่ชอบที่หน้าเราก็ไม่อยู่ แต่เพื่อนคนที่ไม่ชอบเราเนี่ย ชอบแบบเขาจะมาแบบเหมือนพวก เขาเรียกว่านะเด็กช่างมันจะกวนกวนกวนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
กวนแบบกวนบาทาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับ
จะคอมเมนต์กันจะอะไรกันอย่างเงี้ย คือเราก็เริ่มเรียนไปเรื่อยๆแต่ละเริ่มเรียนไปเรื่อยๆทีนี้ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันจะเลือกกิจกรรมคือ ใครจะเลือกกิจกรรมอะไรก็ได้แต่เพื่อนคนเนี้ยเขาชอบวงดุริยางค์เขาก็เลือกวงดุริยางค์ไปของเราก็จะเป็นพวกกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แล้วทีเนี้ย เราก็เรียนกันไปแบบหลายๆเดือนต่อมาอย่างเงี้ย พอขึ้นปีสองนะคะ กระโดดข้ามเลยนะคะเพราะว่ามันก็คือแบบเป็นช่วงที่ปีหนึ่งก็มีเรื่องระหองระแหงกันทะเลาะกันอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับรายละเอียดมันเยอะมากจนแบบว่าอ่ะคอมเมนต์กันเป็นปีแหละว่างั้น
นี่ ใช่ค่ะมันแบบมันผิดใจกันแบบมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่พอใจกันแต่ว่าเราก็ไม่เคยมีเรื่องชกต่อยกันนะ
ครับ ครับ
แต่ก็คือในช่วงเวลาหนึ่งปีที่เรียนอยู่ปีหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ประมาณไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็คือสะสมสะสมไปเรื่อยๆแต่เราไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก
ครับ
พอมาขึ้นปีสองปีสองเทอมหนึ่ง เพื่อนคนเนี้ย อยู่ๆก็แบบ คืออยู่ปีหนึ่งเนี่ยคือทะเลาะกันหมดเลยนะคะทะเลาะกันทั้งเทอมเลยทะเลาะกันเรามาขึ้นปีสองปุ๊บ
ครับ
เทอมหนึ่งนี่อ้าวอยู่ๆเขาก็มาคุยดีด้วย มาพูดจาดีด้วย ก็เหมือนประมาณว่าเฮ้ยเรื่องที่ผ่านมา คือพูดกูมึงได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เอ้ยเรื่องที่ผ่านมากูขอโทษนะกูไม่ได้แบบมีเจตนาจะเกลียดมึงหรืออะไรเงี้ยคือเราก็เหมือนแบบแมนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเราก็บอกว่าเอ้ยกูไม่คิดอะไรมากหรอกกูก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรก็เห็นมึงเป็นคนอย่างนี้กูก็เลยไม่อยากสนใจอะไรประมาณเนี้ยเราก็พูดไป
ครับ
แล้วทีเนี้ย มันมีอยู่ช่วงนึง เพื่อนเพื่อนเขาเป็นนักดนตรีอยู่แล้วใช่ไหมคะวงดุริยางค์เขาก็ต้องซ้อมซ้อมทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยซ้อมเพื่อแบบมีเดินพาเหรดมีอะไรกันอย่างเงี้ยครับ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงท้ายๆของเทอมหนึ่งปีสอง เพื่อน อยู่ๆก็แบบ คือเขานึกยังไงไม่รู้เขาคุยดีกับเราตลอด
ครับ
ทั้งเทอมเลยพอมาเทอมสุดท้ายที่แบบจะขึ้นปีเทอมสอง ปีสองขึ้นเทอมสองแต่เทอมแรกเนี่ย รู้สึกเขาจะแบบดีกับเรามากเลยคุยดีกับเราตลอดเวลาเลย
ดีใจหาย
ดีจนใจหายแล้วบอกโอ้ไอ้นี่มาแปลกเว้ย
อา
เวลากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบแบบมานั่งคุยกับเราด้วย เลี้ยงข้าวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<coughs> เราบอกเออมาดีเว้ย ไม่เป็นไรแล้วก็ ถือว่าผูกมิตรกันในห้องเพราะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คนละกลุ่มกันมันมี วันนี้มอมีอาทิตย์ต่อมา โรงเรียนหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ไม่ได้เจอกันพอมาวันจันทร์ ปุ๊บ เพื่อนคนเนี้ยอยู่ๆก็แบบ อะไรบอกว่าเขาเหมือนประมาณว่า เขาจะมีพูดอะไรแบบแปลกๆอ่ะ พูดแปลกๆกับเราเราก็แบบสงสัยนิดนึงแหละแต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไร <coughs> เขาบอกว่าเอ้าวันเนี้ย เดี๋ยวกูจะเลี้ยงข้าวมึงนะเป็นมื้อสุดท้ายเขาบอกเอ้ย
อืม
ทำไมพูดอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ย บอกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้มึงอย่าพูดคำนี้อย่างกูรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็บอกอย่างนี้ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเออหน้ากูอยากเลี้ยงมึง เพราะว่าที่ผ่านมากูก็ไม่ชอบที่หน้ามึงอะไรประมาณเนี้ย พอเลี้ยงข้าวกลางวันเสร็จอะไรเสร็จพอตกตอนเย็นมา เพื่อนคนนี้เขาก็จะไปซ้อมวงดุริยางค์ของเขาใช่ไหมคะแต่เรายังไม่กลับบ้านเพราะว่ามันเด็กหออะชอบกลับบ้านเย็นกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เนี้ย <coughs> แล้วอยู่ๆเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วก็บอกเฮ้ยมึงกูกลับบ้านก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ช่วงที่เราจะกลับบ้านเนี่ยอยู่ๆเพื่อนคนเนี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงหยุดก่อน หยุดฟังเพลงที่กูจะเป่าแซกเขาเป็นคนเป่าแซกใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงหยุดก่อนเดี๋ยวกูจะเป่าเพลงนี้ให้มึงฟัง แล้วบอกว่าเพลงอะไรของมึง แล้วเขาก็เป่าเป็นเพลงธรณีกันแสงออกมาค่ะ เป่าแซกเนี่ยเป็นเพลงธรณีกันแสงออกมาบอกเราก็ตกใจบอกเฮ้ย มึงทำไมเป่าเพลงนี้ออกมาวะเราก็พูดกับเขาดีๆเนาะแล้วบอกเฮ้ยมึงทำไมพูดเอ้ยมึงทำไมเป่าเพลงนี้ออกมาวะ
เออ
<laughs> แล้วพี่ คือแบบพูดแล้วอยากจะร้องไห้
เออ
<laughs> แล้วเขาก็บอกว่า เออมึงฟังกูอ่ะ กูไป เขาเรียกอะไรนะอุตส่าห์ไปแต่งมาขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยบอกเอ้ยเหี้ยมันไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมึงทำอย่างเงี้ยกูใจไม่ดีแล้วก็พูดอย่างนี้
เออ
แล้วบอกว่าเออมึงหยุดฟังกูก่อนมึงฟังสักกูสัก5 นาทีก็ได้กูจะเป่ามึงฟังว่ากูเพิ่งไปฝึกมา เพลงแล้วบอกมึงเพลงอะไรก็ได้แต่มึงต้องเอาเพลงธรณีกันแสงมาเป่าให้กูฟังเราก็ว่าอย่างนี้ เราก็ไม่อยากขัดใจเพื่อนแล้วเนาะเราบอกโอเคว่ากูฟังก็ได้พอได้ฟังแล้วแป๊บนึงบอกเราบอกเฮ้ยมึงหยุดหยุดหยุด มันเริ่มจะยาวขึ้นยาวขึ้นเลยนะ เราบอกว่ามึงบอกหน่อยเดียวแต่เนี่ยมันไม่หน่อยเดียวมึงจะจบเพลงแล้วนะเราก็บอกเขาบอกว่าหยุดพอกูไม่ฟังกูจะกลับบ้านเราก็ว่าอย่างนี้
อืม
แล้วสักนึงเราก็ คว้ามอเตอร์ไซค์ขี่รถกลับหอพัก อันนี้ประมาณที่กลับหอพักนี่ประมาณ5 โมงกว่านะคะคุณทอฟฟี่
ครับ
5 โมงกว่าแล้วนี้พอเรากลับถึงหอปุ๊บ เราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็คือประมาณ6 โมงกว่าเนี่ย6 โมง 6 โมงครึ่งเนี่ยเราก็ออกมาหาข้าวกิน กับเพื่อนที่อยู่ในหอด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วทีเนี้ย เราขี่ออกมาจากหอปุ๊บมาได้ครึ่งทางแล้ว เราก็เจอเพื่อนคนเนี้ยที่ เป่าแซกให้เราฟังเพลงธรณีกันแสงปุ๊บ
ครับ
ก็ขี่ผ่านเรามาคือสวนทางกันนะคะ
ครับ
คุณท๊อฟฟี่เชื่อไหมคะว่า สิ่งแรกที่เราเห็นคือ เพื่อน นั่งท้ายมอไซค์อีกคนนึง
ครับ
แต่เพื่อนที่เป่าแซกให้เราฟังเนี่ย คือตาเขาเนี่ยตาดำไม่มีเลยค่ะคุณท๊อฟฟี่ เป็นตาขาวหมดเลย <coughs>
ตอนนั้นคือห่างกันกี่นาที
แล้วบอกเฮ้ย ก็ หมายถึงว่าห่างกันนี่คือหมายถึงจากช่วงโรงเรียนหรือว่า
จากพี่ยูริกลับบ้านมาเนี่ย5 โมงเย็นเขายังเป่าแซกอยู่
อ่า
พี่กลับ
ใช่
ขับกลับมายังไม่ถึงหอเลยไม่ใช่เหรอเขาสวนมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า เรากลับบ้านประมาณ5 โมงกว่ามาถึงหอพักก็ประมาณ6
ครับ
โมงเนี่ยเราก็จะออกจากหอพักอีกรอบนึง
อ๋อ
เพื่อที่จะไปหาข้าวกินกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ
อ่า
เจอเขาแล้วตอนนี้
แล้ว แล้วจังหวะ คือเราออกจากหอพักได้มาครึ่งทางปุ๊บเราก็เจอสวนกับเพื่อนคนนี้ปุ๊บมา เราไปทางเลนซ้ายเข้ามาทางเลนขวา เราก็เห็นเพื่อนคนนี้แบบ เฮ้ย เฮ้ยตาดำไม่มีไอ้เหี้ยตาขาวเฮ้ยตาขาวคนเลยเราก็มองแบบขยี้ตาบอกเฮ้ย
เออ
ตาฝาดเปล่าวะเพราะว่าเราเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
เราก็จะเห็นทุกเราเป็นคนขี่ใช่ไหมเราก็จะเห็นข้างหน้าหมดใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะเราไม่ได้เป็นคนซ้อน เราก็เห็นเพื่อนคนเนี้ยแล้วก็เราก็บอกเฮ้ยใจเราก็ไม่ดีละ เอ้ยมึงมาอย่างนี้มันแปลกๆเราก็ใจไม่ดีใจสั่น
สวนกันเหรอพี่
สวนกันเลยค่ะสวนกันแล้วเขา
แล้วเขามองเราไหม
มองเราแต่เขามองแบบตาดำไม่มีแต่ตาขาว
เออ
แล้วก็เขาก็จะแบบแสยะยิ้มหน่อยนึงคือแบบยิ้มยิ้มแบบ ยิ้มแบบเหมือนแบบ ยิ้มไม่สดชื่นนะคะแต่ยิ้มให้เรา
ครับ
แล้วสักพักหนึ่ง
ยิ้มแห้งๆ
<coughs> ยิ้มแห้งๆค่ะ
อืม
แล้วสักพักหนึ่ง ก็ พอไปเราก็สวนแล้วเราก็แบบเฮ้ยเพื่อนกูเป็นไรบ้างวะทำไม เราคิดว่าตาดำไม่มีมีแต่ตาขาว ไอ้เหี้ยแม่งกูก็เคยดูหนังแล้วมันแบบมันเหมือนพวกวิญญาณพวกผีอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เราก็บอกเราก็ไม่ได้คิดอะไรละเราก็คือแบบขี่ไปได้สักพักหนึ่ง เพื่อนโทรมาค่ะคุณทอฟฟี่ ตื้อตื้อสามรอบตอนแรกจะไม่รับแล้วเพราะว่าคือเราจะไปกินข้าวเราจะไม่รับโทรศัพท์แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วนึกยังไงไม่รู้เรารับโทรศัพท์เพื่อนคนเนี้ยก็เพื่อนในเรียนในห้องเดียวกันนี่แหละค่ะบอกว่า แล้วก็ เสียงดังประมาณสามรอบเราก็รับเขาบอก เฮ้ยมึงเพื่อนคนนี้บอกว่าเฮ้ยมึงทำใจดีๆนะเว้ย เราบอกว่าเฮ้ยมีอะไรเหรอวะ เพื่อนเพื่อนคนที่เป่าแซกอะ เกิดอุบัติเหตุตอนขากลับบ้านหลังจากออกจากมือหลังออกจากที่มึงขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้ว
ครับ
หลังจากเราอะประมาณได้ประมาณ20 นาทีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราบอกเฮ้ยอะไรกูเพิ่งเห็นมันอยู่ตะกี้แบบขี่รถสวนกันอยู่แล้วก็ว่าอย่างนี้เราบอก
อาๆ
เราบอกว่าพอเพื่อนบอกขี่สวนอะไรแล้วมึงตอนเนี้ยมันอยู่โรงพยาบาลอยู่ในแบบหมอกำลังช่วยปั๊มหัวใจหมอกำลังแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเขาบอก
ครับ
เราก็ตกใจเฮ้ยจริงเหรอมึง เราก็แบบลุกลี้ลุกลนเฮ้ยทำไงดีว่าทำไงดีว่าแบบก็คือแบบแต่เราไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะเพราะว่าเราไม่อยากไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเรา แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงช่วยติดตามหน่อยว่าเป็นยังไงเพราะคือเราไปกับคนอื่นเนี่ยเราไม่อยาก พาบรรยากาศเสียอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเพื่อนแล้วสักพักนึงประมาณ2 ทุ่มเพื่อนก็โทรมาอีกรอบหนึ่งว่า เพื่อนน่ะเสียแล้ว <coughs> เราก็แบบโอ้ ตายแล้วสิ่งที่กูเห็นนี่แบบอื้อหือ มันแม่นจังเลยว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือตอนที่พี่ยูริเห็นเนี่ยคือก็เป็นเพื่อนเรานี่แหละมีเนื้อหนังมังสาไม่ได้โปร่งแสงไม่ได้อะไรก็มาแบบ เหมือนเพื่อนที่เราเจอทุกวันเนี่ย
ใช่อะ แต่งชุดช็อปนี่แหละที่เราเรียนแบบแต่งชุดช็อปมา
ครับ แต่แค่ผิดปกติแค่ตา
เห็นใน แต่ ใช่อะตาดำไม่มีมีแต่ตาขาว
อ๋อแล้วรู้ไหมคนขับเนี่ยคือ รู้จักกันไหมคนที่
คนขับ คนขับนี่เขาจะเป็นเพื่อนอีกห้องนึงแต่คนเนี้ย
อ๋อ
เขาไปด้วยกันแต่ไม่เป็นอะไร
อ๋อ ครับ
แต่เขาขี่รถกลับบ้านกลับหอเพราะเขาก็อยู่หอเดียวกันไงคะ
อ๋อ
อยู่หอเดียวกันแต่ไอคนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยคือ
อ๋อ
ไปโรงพยาบาลไอเนี่ยไม่เป็นอะไรก็เลยขี่รถกลับหอ
อา
เพื่อที่จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะไปหาเพื่อนเพื่อนซี้ของเขานี่แหละค่ะ
ครับ
เพื่อนร่วมหอเดียวกันกับเขา
อ๋อ
แล้วเนี้ยแต่ ไอคนที่ แต่ที่จังหวะที่เราเห็นเนี่ยไอคนขี่เนี่ย คือมันร้องไห้ไงพี่คุณคอฟฟี่
ครับ
มันร้องไห้แต่เราก็ไม่ได้สนใจเพราะเราก็แบบจะทักมันแล้วเราไปจังหวะเราไปเห็นเพื่อนที่ทะเลาะกับเราก่อนเนี่ย
อืม
เขามองเรามา
อืม
มองมาด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยนี่เห็นกูไหมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เห็นกูไหมกูมาเนี่ยกูมาหามึงนะอะไรเงี้ย
อ๋อรู้สึกว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ที่บอก
แล้ว
ที่บอกว่าเพื่อนมาบอกลาเนี่ยก็น่าจะเป็นการมาลาครั้งสุดท้ายกับการนั่งรถสวนกันเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนประมาณว่าเราเป่าเพลงเนี้ยให้เราฟัง
ครับ
แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่เรารู้สึกไม่ดีแล้วแล้วเราก็ไม่ได้คิดแบบว่ามันจะเกิดมันจะเลยเถิดไปขนาดถึงว่าตัวเขาเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีแบบอยากจะเลี้ยงข้าวมื้อสุดท้ายอย่างเงี้ยพูดเป็นลางบอกเหตุอีก
ใช่อ่ะเพราะว่าปกติ
เป่าเพลงธรณีกรรแสงอีก
โอ้โห
อืม
เพราะว่าปกติก็เวลาเรียนเนี่ยเราคือแบบมันก็ระหองระแหงกันอยู่แล้วเราก็ไม่ได้แบบ
ครับ
อะไรมากมายกินข้าวก็คนละโต๊ะกันอยู่แล้วคนละกลุ่มอยู่แล้วแต่แบบอ้าวมาเลี้ยงข้าวเรามื้อสุดท้ายมาเป่าเพลงให้เราฟังมันก็มีความรู้สึกแล้ว
เออ
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ครับ
แต่เราก็ไม่อยากคิดเนาะเพราะว่าเรา พอเราคิดปุ๊บมันเหมือนจะแบบมันจะเป็นเรื่องจริงขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ แล้วได้ไปงานศพได้อัปเดต
ไม่ได้ไปเลยเพราะว่าเพื่อนอยู่ที่พิจิตรค่ะ
อ๋อเขานำศพกลับพิจิตรแล้วเราก็ ตอนนั้นเราเป็นนักเรียนเป็น ด้วย วุฒิภาวะเราก็คงจะไปไหนไม่ได้ไกลเนาะ เพราะว่ามีผู้ปกครองอีกอะไรอีกเราไม่ได้เหมือนแบบตอนนี้อยากจะไปไหนจังหวัดไหนก็ได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ก่อนก็คือเพื่อนตายก็เอาศพกลับเราก็แค่ได้แต่แบบอะไรอาวรณ์กันอยู่คนละที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าศพเขาอยู่ที่เขาเอาไปศพที่พิจิตรใช่ไหมคะแล้วเราก็จังหวะเราต้องกลับบ้านเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไปแต่ก็คือทำบุญอะไรไปให้เขา
เราได้มาเจอกันอีกไหมเขามาหาอีกไหมครับหลังจากนั้น
หลังจากนั้นคืน เสาร์ที่เรากลับบ้านนี่เขาไม่มานะ
ครับ
เหมือนกับเขาไม่รู้จักบ้านเราอ่ะเขาก็จะไม่มา แต่พอเราเสาร์อาทิตย์ปุ๊บวันอาทิตย์ เรากลับ ไปที่เรียนที่จังหวัดที่เราเรียนเนี่ย
ครับ
พอตกกลางพอถึงหอถึงอะไรเงี้ยเรากลับบ้านไป กลับหอถึงหอปุ๊บ พอตกตอนเย็นเราก็อาบน้ำนอนปกติเพราะว่าวันจันทร์เราต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ฝันเห็นเพื่อนคนเนี้ย <coughs> มาในรูปแบบ แต่งตัวดีแต่งชุดเล่นดีแบบเหมือนคนแบบแต่งตัวหล่อมาเลยอะแล้วเขาก็มาบอกว่า
อืม
ขอบใจมากนะมึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มาขอบใจเรื่องอะไร
ขอบใจ มาขอบใจมากนะมึงที่แบบเราช่วยงานศพเขาแต่เราไม่ได้ไปไง
อืม
เราบอกว่าเราฝากซองให้เพื่อนคนนี้ไปอีกคนนึงเราบอกว่าฝากบอกเขาด้วยว่าเราไปไม่ได้
ครับ
บอกไม่อย่าโกรธอย่าเคืองกันนะอะไรประมาณเนี้ยอะไรที่ทำไม่ดีก็อโหสิกรรมให้แก่กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ใกล้ๆกันเนาะพี่อยู่พิษณุโลกเขาอยู่พิจิตร
ใช่แต่เราอยู่
ส่วนใหญ่เด็กพิจิตรก็จะมาเรียนพิษณุโลก
<chuckles> แต่เราอยู่อุตรดิตถ์ <chuckles> ตอนนั้นเล็ก
อ๋อพี่อยู่อุตรดิตถ์อ๋อต่างจังหวัดเหมือนกันแต่
ใช่
มุ่งหน้ามาเรียนพิษณุโลกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม โอ้ย
มันก็เลยกลายเป็นที่แบบ เป็นเพื่อนที่ไม่สนิทเป็นเพื่อนที่แบบ มันก็จะเริ่มสนิทแล้วค่ะแต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์ให้มันกลายเป็นแบบเรื่องที่แบบ เรื่องเศร้าไปเลยอะค่ะ
โอเค <chuckles>